อรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์ค่ะ บ้านสวนพอเพียงของเราเตรียมเพาะ ต้นกล้าพริกปี หรือว่าพริกขาว เพื่อที่จะปลูกในช่วงหน้าหนาวอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ค่ะ เราเตรียมต้นกล้าเอาไว้เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ พื้นที่ที่เราจะปลูกคือตรงนั้นค่ะ ตรงนี้ก็คือพริกชี้ฟ้าที่เราปลูกแล้วมันแก่ แล้วก็เริ่มจะไม่มีเม็ดแล้วค่ะ รอให้หมดหน้าฝนนี้จะปลูกในหน้าหนาวนะคะ บ้านสวนพอเพียง มาดูนะคะ มุมนี้จะเป็น พริกปีที่เราปลูกกินได้ทั้งปี หรือว่าพริกขาวนั่นเองค่ะ พื้นที่บ้านเราเรียกว่าพริกปีจ้ะ เดี๋ยวช่วง หมดฤดูฝนนี้ เราก็จะไถ แล้วก็เตรียมพื้นที่ปลูกพริกปีหรือว่าพริกขาวต่อไปค่ะ สวัสดียามเช้าวันเสาร์ค่ะทุกท่าน